เช้าวันจันทร์เริ่มต้นใหม่ของทุกสัปดาห์ เย้เดี๋ยวต้อนรับเข้าสู่รายการ Heartbreaker tv นะครับ วันนี้มาเจอกับเกมอ่า Tower Unite นะครับ อ่า ที่หายไปนานนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ ก็เรียนบ้างอะไรบ้าง ติดสอบบ้าง โอ้ยเสียงแหบ กินน้ำแป๊บหนึ่ง สดชื่น ก็พอรู้ว่าได้ข่าวเกม เอ๊ะ อะไรวะ พอรู้ว่าได้ข่าว พอ พอได้ข่าวว่าเกมนี้ออกมานะ ก็เลย รีบซื้อทันทีเลยนะครับ เพราะว่าผมชอบเกมพวกแต่งบ้านอะไรพวกนี้ แล้วเกมนี้ก็ตรงสเปคผมเป๊ะเลยนะฮะ ก็คือแต่งบ้านได้ เล่นเกมได้ คุย คุยกับเพื่อนได้ มี push talk push talk กด เอ่อ กดอะไรวะ กด X นะฮะ ว้าตอนนี้เช้าวันจันทร์ที่ เอ่อ ที่เท่าไหร่วะ อ๋อ เช้าวันจันทร์ที่สิบนะฮะ ไหนๆก็ไม่ได้อัพนานแล้ว ก็ ไหนดูดวงดิว่าโอเคไหม ต้องดูฤกษ์ว่ากลับมาอัพคราวนี้จะรุ่งเรืองหรือเปล่านะฮะ อ้าวลิฟต์ไม่เปิดวะ โอ้โห ชีวิตกูดับตั้งแต่ยังไม่เข้าลิฟต์แล้ว อ๋อ อีกตัว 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 ถ้านี้ไม่เปิดนี่ดับเลยนะ ชีวิตเนี่ย <laughs> อ๋อ ก็อัพแต่ว่าอาจจะไม่อัพเกมนี้นะฮะ เอ่อ แพทวันนี้รู้สึกจะ เอาระบบกัน เอ้ย <laughs> ไม่ได้เอาระบบกันออก เอาเพิ่มระบบกันบอทนะฮะ ก็คือเราจะไม่สามารถกดบอทตู้นี้ได้อีกแล้วนะ ซึ่งเป็นช่องทางทำมาหากินหลักเลยของผมนะฮะ มันก็จะบอกมาเราตบปากตัวเองแป๊บ เอื้อ เจ็บชิบหาย โอเคนะฮะ ผมจะมาลองทดสอบดวงกันดูนะฮะ ว่า จะครบสามอันหรือเปล่านะ หรือว่าจะได้ action อะไรดีๆหรือเปล่านะ ดูนะฮะ หนึ่ง สอง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องมีหัวใจการพนันนะ หัวใจการพนันก็คือ เอ่อ ครั้งแรกเราไม่ได้ ครั้งที่สองเรา โอ้โห แจ็คพอตไม่สนใจคน ไม่เกรงใจคนนั่งข้างๆเลยนะฮะ อย่าเอาเยี่ยงอย่างคนอย่างนี้นะ ก็ โอ้ ตรงๆก็อิจฉานะ อย่าไปบอกเขานะ ชื่ออะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวดูนะ ชื่ออะไรวะ อ๋อ เชื่อกดผิด มันดูชื่อยังไงวะ ช่างมันเถอะ เอาละ ทดสอบดวงรอบที่สองนะฮะ หนึ่ง สอง ชุบ อ่า ได้ action หนึ่งอันนะฮะ หนึ่งชิ้นหนึ่งอันครบถ้วนนะฮะ ดูสิว่าเราจะได้ทริปหรือเปล่า ถ้าทริปนี่คือกูออกเลยนะฮะ <laughs> อ้าว อ๋อ หนึ่งอันต้องกดอีกที อืม ดวงยังดีอยู่นะฮะ ก็ได้มาสิบเครดิตหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้วนนะฮะ โอเค พอแล้ว เดี๋ยวตังค์หมด อืม ต่อจากคาสิโนก็เออ เรายังเล่นไม่หมดเลย เรามาลองเล่น อ่า Wheel of Money กันดูนะครับ จัดไป ห้า เครดิตนะฮะ ดูซิว่าเราจะได้ โอ้โห เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทนะ ดูซิว่าเราจะแจ็คพอตหรือเปล่า ไปแล้ว เครื่องนี้ผมไม่ชอบเลย มัน โอ้โห กว่าจะแจ็คพอตนี่ยากเหมือนกันนะ ต้องได้ หมุนหนึ่งที แถมต้องหมุนให้ตรงแจ็คพอตอีก ซึ่งผมแม่ง ชอบหมุนได้ nothing ตลอดเลย สงสัยดวงสมพงษ์กับสีดำนะเนี่ย ชิบหายแล้ว เอ่อ ต่อไปเป็น อันนี้ผมเล่นไม่เป็นนะ ผมขอข้ามแล้วกัน Double or Nothing นะฮะ เป็นการกดเพื่อที่จะคูณตังค์ของเรา หรือจะกดแล้วตังค์ของเราจะหายไปกับเครื่องเลยนะฮะ เรามาลอง ห้า เครดิตเลยนะ ผม ผมชอบเสี่ยงดวงเยอะๆนะฮะ ผมจะกดทั้งหมด ห้า ครั้งนะฮะ ดูซิว่าจะคูณ ห้า หรือว่าจะเฟลคูณ ห้า นะฮะ บึบ ดับเบิล สอง สาม สี่ ห้า ต้องมาแล้ว เฮ้ย มินิกอล์ฟ ต้องจอยหน่อยแล้วฮะ มีคนเล่น ตั้งแต่เล่นเกมมานี่ผมยังไม่เคยเล่นไอ้มินิกอล์ฟนี่เลยนะ คนมัน มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิด แล้วเนื่องจากเป็น Early Access ด้วยนะฮะ คนก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยซื้อมากเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะปัญหาบั๊กด้วยอะไรด้วยนะฮะ แต่ตั้งแต่เปิดเกมมาผมก็ยังไม่เจอบั๊กอะไรนะ อ้าว แล้วทำไมเมื่อกี้กดมินิกอล์ฟไปแล้วมันไม่ไปวะ <coughs> มีข่าวดีจะมาบอกครับ คนที่ชวนมินิกอล์ฟไปเมื่อกี้หลุดไปเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมานะฮะ เกมนี้สถานที่เยอะแยะมากมายนะ ทั้งคาสิโน ทั้งเกมนะฮะ ทั้งคอนโด ทั้งอาร์เคดนะฮะ แต่ว่ายังเปิดบริการให้ไม่ครบนะฮะ อืม เรามาลอง ใช้ ลองอะไรดีเอ่ย <coughs> เรามาลองโรงหนังกันดูนะฮะ เกมนี้ผมชอบมาก น่าจะเป็นเกมเดียวนะ เกม ไม่น่าจะมีเกมอื่นนะ ผมว่าที่ยัดมีเดียเข้าไปได้เนี่ย หรือผมไม่รู้ก็ได้นะ ผมไม่ค่อยเล่นเกมเท่าไหร่ ผม เรียนอย่างเดียวนะช่วงนี้ <coughs> เราต้องมาปลดปล่อย สวัสดิกะกันบ้างนะฮะ อืมสำหรับคนที่บ้านไม่มี tv นะฮะหรือว่าจนจริงๆนะก็สามารถมากดหนังที่นี่ดูได้นะฮะ ซึ่งหนังที่เราจะดูนั้น ไม่ขอบอกกล่าวทุยบอกบอกอะไรวะไม่ขอบอกกล่าวนะให้เดากันเอาเองนะครับ เอ่อ add media โทษที submit ไป นั่งแถวกันนะไม่ต้องเมื่อยคอ วับ <coughs> เฮ้ยป๊อปคอร์น ごちそうさまでしたไปละ แอป ปิดสะดังใช่ ต่อไปนะฮะ theater เราตะลุยเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้านค้า theater มีอะไรขายหรือเปล่า ไม่มีนะฮะยังไม่อัปเดตนะฮะ สงสัยต้องรอผู้พัฒนาอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับเพราะเกมนี้อย่าลืมว่ายังอยู่ในช่วง Early Access อยู่นะครับ ต่อไปก็ เราจะมา เกมไปแล้วคาสิโนไปแล้วนะฮะ theater โอเค ยังมี F F ไฟ ดอลลาร์บิล ต่อไปเราจะมาดูเอ่ออันนี้ไว้ทีหลังนะครับเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับระบบซื้อขายนะครับโอ้ยคอย <coughs> กินน้ำแบบ สดชื่น โอเคครับและ ตรงนี้บางคนอาจจะยังไม่ได้สังเกตนะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ เอ่อน่าจะเป็นชื่อเครดิตของคนที่สร้างเกมนี้นะครับ และต่อไปเป็นช่วงโอ้โหมาเป็นช่วงเลยนะ <laughs> ช่วง คิว เอ นะฮะช่วง คิว เอ ก็คือหนึ่งมีคนถามผมมาเยอะเลยว่าไอ้ปืนเนี่ย เอาอยู่ไหนวะอ๋อ <coughs> ปืนนี้นะฮะหาซื้อจากที่ ร้านเอ่อร้าน Celebration นะฮะตรงด้านหลังของ เอ่อเรียกว่าอะไรวะ Boardwalk นะฮะ กด E ที่พนักงานแล้วก็จะอยู่ข้างล่างสุดนะฮะราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับโอ้โห โฆษณานี่ใจเต็มเลยเนี่ย อาริกาโตไซมัส ต่อไปนะฮะเราจะมาลองเกม Typing Derby มือเทพเจ้าพิชิตคีย์บอร์ด มือคีย์บอร์ดพิชิตเทพเจ้านะฮะเราจะมาลองเล่นกันดูนะฮะเกมนี้สามารถหนึ่งคนก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรากดจอยไปไม่รีรออะไรเลย โอ้เฮ้ยเฮ้ยมีคนโอ้โหตัวซับฟ้ามาเลย อืมเกมนี้นะพิมพ์ตามที่ขึ้นกลางจอและกด space bar นะฮะ <coughs> โอ้โหตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจคือ P L S A R C R A R C R A โอเค ราม อ่ะคนไม่มา โอเค อุ้ย อ่ะเสียคอมโบละลิน เอ ไอซ์ โอเค โอเค ซักนะ ลิงติง เว เวิร์ช เอ รัมลอง ฮาว คิส แรน ไอเบ ไลเออร์คนโกหกแล้วก็ยักษ์ ก็ ไซส์ขนาดนะ บี as mask when info cloud มงกุฎ moon นะฮะ ชิบหายละ Y แปลว่าสายนะ wax wax fill love ดี โอเค Josh D คน ไล บอท hall Josh I no X I P Wild Tirosaur E I C Round Joe โอ้ย ได้ สามสิบ คอมโบนะ เจ็ดสิบห้า คำ word per minute ได้ สี่สิบห้า คำต่อนาทีนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ส่วนของ บี ที เอส นะ ส่วนนี้ยังไม่เปิดให้บริการนะ แต่ยังเข้าโบกี้แรกได้อยู่นะครับ เอ่อ เข้าตรงนี้ อืม ใช้ได้นะ มี โอ้โห นี่สปริงเกอร์ป่ะเนี่ย โอ้ไอ เฮ้ย ผมอยากเล่นอันนั้นนะ แต่รู้สึกยังไม่เปิดนะ มันคือ เอ่อ หันชาไอชลานะฮะ บายคุงนะฮะ โพไซดอนนะฮะ เป็น รู้สึกจะเป็น อะไรวะ รถไฟเหินเวหา อยากเล่นมากเลยเนี่ย โอ้ มีให้โดเนทไหมเนี่ย โอ้ย รั้วนี่ก็ อืม นี่ กด coming soon ตรงนี้รู้สึกจะสนับสนุนได้นะฮะ เออ ลืมไปได้เช่นไรนะฮะ Jetpack หาจากไหน อ๋อ โอเค ปกติละ Jetpack นะหาจากร้าน Drop Import นะฮะ อยู่ตรง รู้สึกจะอยู่ล่างๆนะ เอ่อ กด นี่ไง Magical หาง่าย เจอ Jetpack สองพัน เลย ไม่แพงอย่างที่คิดนะ ตอนแรกผมก็นึกว่า โอ้โห สองหมื่นสองแสน แน่นอน บินได้ทั่วเลย เอ่อ ที่มีคำว่า Unfinished อยู่ข้างหน้านี่คืออยู่ระหว่างการพัฒนานะ ยังซื้อไม่ได้นะครับ อืม แต่มันคาใจคันไม้คันมือจริงๆเลย เราจะมาดู ตู้เครดิต เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นแปด นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้มีเยอะกว่าหรือเปล่า มีใครเยอะกว่านี้ไหม โอ้ฝั่งนี้แสนทั้งนั้นเลย สี่แสน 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 ออก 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 คนข้างๆได้อะไรเนี่ย <laughs> สะใจจริงๆเลย ต่อไปเป็นระบบที่ผมชอบมากก็คือระบบคอนโดแต่งบ้านนั่นเองนะครับ เกมนี้ช่วงโหลดจะฟรีดนิดนึงนะฮะเกม อืมโยคอนโด เปิด public ไปเลย คลิปนี้สามฮาวแล้ว โอเคนะครับ กลับมาที่คอนโดนะฮะ คอน เดี๋ยวเดี๋ยวมีรูปอะไรวะ ขอ refresh แป๊บนึง รูปอะไรวะลืม
ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจนี่คือ
Heartbreaker วี สอง แน่นอน อืม ตรงนี้เป็นร้าน ที่ผมแต่งเองนะฮะ อืม fail อีกแล้ว ถ้า fail รู้สึกต้อง refresh อย่างนี้เรื่อยๆนะฮะ มันจะขึ้นเอง ส่วนอันนี้ก็ refresh save ไปเลย
ってきた香り。
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
香り。
ไม่จกอาหารโซมะมาใช่ไหม ในที่สุดกูก็เล่นคาสิโนจนซื้อ tv ได้ อืม ไม่ต้องไปโรงหนังอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยเปิดนะฮะ เรามาดูชั้นบนกันบ้าง ชั้นบนก็จะเป็นห้องนอนนะฮะ อันนี้เป็นเนโกะนะฮะ จากเรื่อง K Project นะครับ ข้างในก็เป็นห้องทำงานนะ เป็นเปียโนนะฮะ ก่อนปิดคลิปในวันนี้นะ ผมจะเล่นเปียโน ส่งท้ายแล้วกันนะครับ เพลงอะไรดีวะ อืม เอาดีๆดีๆแล้วดีๆแล้วอ่ะ one two three four